สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะที่เราเอาบอร์ด ESP เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการเปิดปิดไฟและพัดลมด้วยโมดูลเสียง สำหรับใครที่อยากนำโค้ดไปลองเล่นดูนะครับ ให้กดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe แล้วก็ ทางที่ดีเนี่ยให้แคปหน้าจอส่งไปทางแอดมินของเพจเรานะครับแอดมินเราจะส่งให้ ท่านเล่นทันที และวันนี้จะพาไปดูตัวโมดูลที่เราใช้ หรืออุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยในการต่อวงจรนะครับ ไปกันเลย และนี่ก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้ต่อใน EP ที่แล้วนะครับ ก็จะมี 1 USB to TTL นะครับ 2 เป็นโมดูล Voice นะครับ ตัวนี้เลย ตัวที่ 3 ก็จะเป็นบอร์ด controller ESP32 ของเรานะครับ ตัวที่ 4 ก็จะเป็นตัวบอร์ด Expander ที่ทางเราผลิตด้วยเหมือนกันครับ ถ้าอยากได้ก็ inbox มาหาแอดมินเราได้นะครับ สัญญาณจาก USB เป็น TTL นะครับ โดยสัญญาณ TTL ก็คือสัญญาณไฟฟ้า 0 ถึง 5 โวลต์นะครับเพื่อใช้ติดต่อกับโมดูลที่เราต้องการจะ เซตค่าเข้าไปนะครับ ตัวที่ 2 เลย โมดูล Voice นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้บันทึกเสียง เข้าไปนะครับ ตัวนี้เลย ซึ่งสองตัวนี้ใช้คู่กัน นี่ สองตัวนี้ใช้คู่กัน ต่อไป หัวใจหลักนะครับ บอร์ด ESP32 ของเรานั่นเอง เป็นคล้ายๆเป็นสมองกลนะฮะ ได้ไหม ตัวสุดท้ายเป็นบอร์ด Expander นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ต่อกับ รีเลย์ของบอร์ดของเรานะครับ กับ ไฟฟ้าไฟบ้านนะครับ 220 โวลต์ ให้การใช้งานเนี่ยต่อง่ายขึ้นและสะดวกขึ้นนะครับผม และ EP ที่ 2 นี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากสร้างบรรยากาศภายในห้องนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเอาบอร์ด ESP32 ของเรามาต่อใช้งาน กับแอปพลิเคชัน Blynk โดยใช้ฟังก์ชันที่มีชื่อว่า Zebra ในการเปลี่ยนสีไฟ แค่ปลายนิ้วสัมผัส และสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่า ชุด control นี้ทำได้ยังไง เจอกัน EP หน้าครับ